สนับสนุนโดยซุปเปอร์ชิลและชิลวัน สีตระกูลแกร่งเหนือกว่าทุกคุณภาพสีจาก ที โอ เอ Chill Series ดรจิวสูตรใหม่ ดูกระจ่างใสกว่าเดิมขวดเดียวตอบโจทย์ปัญหาผิว ใหม่ดีนี่ สบู่เหลวอาบสระออร์แกนิกโพรโพลิส
สวัสดีค่ะ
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 ข่าวใส่ไข่
ข่าวใส่ไข่
สด
ใหม่
ให้เยอะค่ะ
อืม
สวัสดีวันจันทร์ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่
ค่ะ
อืม
วันนี้ก็มีข่าวสารต่างๆนานามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันด้วยนะคะแล้วก็
ค่ะคุณแม่เมย์
เอออุ๊ยเออจริงด้วย
คุณพี่ผัดนี่
คุณยาย
นักร้องที่เขาร้องประจำอะเขายังพูดเลยว่าเขาตกใจมาก
ค่ะ
ว่าทำไมนักดนตรีถึงไม่รอด เพราะว่าจริง ๆ แล้วประตูมันอยู่ใกล้แบบ
ตรงข้างเวที
ลงเวทีปุ๊บมันถึงประตูเลย แปลว่าแบบไม่มีคนไปเปิดล็อกให้เขา
ค่ะ
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะนะคะ
อีกอย่างไฟไหม้นี่ที่น่ากลัวสุดคือสำลักควันด้วยนะ
ใช่
ใช่
เพราะสำลักไปแล้วคือช่วยเหลือตัวเองยากมาก
อืมอ่ะแสดงความเสียใจกับครอบครัวทุกครอบครัวด้วยนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราพักเคารพธงชาติกันสักครู่นึงก่อนค่ะ
ค่ะ
กาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน สิบเก้า ชนิดตราคอดี้พลัส กาแฟข้าวหอม อร่อย เข้มข้น หวานมัน กลมกล่อม แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก หก ชนิด ทั้งเห็ดหลินจือ เก๋ากี้ งาดำ ใบเจียวกู้หลาน ใบแปะก๊วย พริกไทยดำ และวิตามินอีก สิบสาม ชนิด ทั้งอร่อยและได้ประโยชน์อีกด้วยค่ะ และยังได้ตราสัญลักษณ์โภชนาการเครื่องดื่มทางเลือกสุขภาพ ทำให้เรามั่นใจที่จะเลือก อยากให้ลองมาดื่มกันดูนะคะ กาแฟเขาหอม อร่อย เข้มข้น หวานมัน กลมกล่อม แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล ที่ผสมสมุนไพร และวิตามิน สิบเก้า ชนิดด้วยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษ สี่ กล่องปกติ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท พิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉพาะ ห้าสิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สอง กล่อง โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ทั้งหมด หก กล่อง เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะ ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บสามซองจุฬาเฮิร์บ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน
สนับสนุนโดยกาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน สิบเก้า ชนิดราคอดี้พลัส บริษัท อินทัชโฮลดิ้งจำกัดมหาชน Ivory Snow ที่สุดของรองพื้นสาย glow จากคิวเพรส ใหม่ Nivea Luminous หกสามศูนย์ Treatment Serum ลดฝ้าแดดจุดด่างดำล้ำลึก ยาหม่องน้ำเสี่ยงเพียวอิ้วบรรเทาอาการวิงเวียนจุกเสียดแน่นท้องแมลงสัตว์กัดต่อย ยาแผนปัจจุบันโปรดอ่านฉลากก่อนใช้ยา มีจำหน่ายแล้วทั่วประเทศ
ค่ะ กลับเข้ามานะคะ ช่วงนี้หนีไม่ได้เนาะฝน
ค่ะ
เมื่อวานนี้ไปนอนบ้านที่บางแสนนอนอยู่ดีๆพอ